สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่การปรุงกินกับอเล็กกันอีกนะครับ CookingEating with Alex วันนี้พามาทำของหวานกันหน่อย เราก็เอาข้าวเหนียวดำมาลวกกับน้ำอุ่นนะครับ เพื่อให้มีความนิ่มเร็ว ทำการหุงทำข้าวเหนียวดำกะทิ ทุเรียนวันนี้ นี่เราลัดคิวมาทำอย่างนี้เลยเพื่อ ได้กินเร็วๆนะครับ ตามกันไปดูนะครับนี่ครับ เราก็ล้างออก 2-3 รอบนะครับ เพื่อ ให้ข้าวเหนียวดำสะอาดนะครับ ก่อนที่ทำการนึ่งครับมาดูข้าวเหนียวดำตอนที่ล้าง 2-3 รอบเรียบร้อยนะครับนี่ครับแล้วก็เอาลงที่ตัวนึ่งข้าวเหนียวเลยครับนี่ ต้องใส่น้ำพอประมาณนะครับ ปิดฝาปิดฝา มาดูครับมาดูใกล้ๆ นี่ ครับท่านผู้ชมนี่เรียบร้อยนะครับ เราทำการนึ่งข้าวเหนียวกันแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินได้ชิมกัน มาครับท่านผู้ชม นี่เราพามาขูดมะพร้าวกันก่อนนะครับ อยู่เมืองมะพร้าวไม่ต้องไปซื้อกะทิ จัดการคั้นเองขูดเอง จัดเต็ม มาครับ มาถึงขั้นตอนการคั้นมะพร้าวแล้วนะครับ คั้นน้ำกะทิ ครับมากรองน้ำกะทิกันเลย นี่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำปลาย กะครั้งเดียว มาแกะทุเรียนกันต่อเลยครับ หมอนทองวันนี้ ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน มาครับมาเอาทุเรียนใส่น้ำกะทิก่อนเลยครับ ช่วงที่เรารอข้าวเหนียวเรานึ่งอยู่นะครับ ก็ตักทุเรียนนะครับเนื้อสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม หมอนทองนะครับเนี่ยหมอนทองชนิดดีเลย ไม่มีสารเคมีเป็นหมอนทองพื้นบ้านนะครับ เข้มข้นหอมมาก มาครับมาใส่น้ำตาลปี๊บกันเลยครับ นี่ กะกะเอานะครับ เพราะว่าไม่ต้องหวานมาก เพราะว่าเราต้องการความหวานจากทุเรียนนะครับ ละลายนะครับละลาย เดี๋ยวต้องละลายต่อบน เตาไฟแล้วเพราะว่าน้ำตาลจะได้เจอความร้อนละลายได้สะดวกนะครับ ทีนี้ก็เรารอให้เดือดนะครับ พอเดือดเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็ปิดไฟ ครับเป็นอันเสร็จขั้นตอนของน้ำกะทิทุเรียน ไปครับเมื่อได้น้ำกะทิทุเรียนเรียบร้อยเราก็ไปดูข้าวเหนียวสุกแล้วคิดว่า ครับนี่เรามาตรวจสอบกันหน่อย สุกแล้วครับเนี่ยข้าวเหนียว ดำนึ่งนะครับ ก็ประมาณโดยประมาณครึ่งชั่วโมงรวมๆแล้ว สุกแล้วนี่ครับท่านผู้ชมมีบทสรุปก็คือกินแล้วครับ ต่อไปก็ราดน้ำกะทิทุเรียนหมอนทองลงบนข้าวเหนียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวชิมด้วยกันนี่ น้ำมากน้ำน้อยก็ใส่ได้ตามใจชอบนะครับ สวยงามมากๆนี่ท่านดู มาชิมด้วยกันนะครับ นี่ข้าวเหนียวดำ น้ำกะทิทุเรียนนะครับ นี่สุดยอดมากๆเลย ชิมด้วยกันนะครับ กินของหวานบ้าง อยากกินแต่ของคาว CookingEating with Alex ปรุงกินกับอเล็กพามาชิมของหวานกันหน่อยวันนี้นะครับ โอ้ สุดยอด